ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Tid-Gunpla นะฮะ วันนี้อยู่ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด อโศกครับ ก็เดี๋ยวจะไปงานเอ่อของ Dream Toy นะฮะ ที่ เอ่อเป็นงาน limited นะครับ คือวันนี้เป็นวันที่เจ็ดนะ แล้วก็งานมันมีตั้งแต่วันที่สองถึงสิบสองนะครับ แต่ว่า คิดว่าวันนี้ที่มาเนี่ยก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวขอเช็คอินก่อนนะ แล้วเดี๋ยวก็เข้าไปดูกันว่ามีอะไรให้ดูบ้างนะครับ โอเคครับ ก็ตัวงานเนี่ยมันจะติดกับเอ่อ gate ประตูทางเข้าเลยนะครับ เดินเข้ามาก็จะเจอแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูภายในงานนะครับว่า ยังจะพอมีอะไรให้เราสอยบ้าง จริงๆก็ ต่อมาหมดแล้วนะ อ่า ก็มันจะมีแค่แถวเดียวนะครับ อีกอันนึงจะเป็นของ เค ซี Toy นะฮะ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรให้สอยหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู เอ่อ ของนะครับ ว่าเขามีอะไรมาให้เราบ้างนะ ตอนนี้มันประมาณห้าโมงแล้ว อันนี้มันเป็นงานเหมือนงานพับเซิลใช่ไหม ก็จะบอกว่าเครื่องในไก่มีอะไรบ้างนะ มีอยู่สามสิบแปดชิ้น มีปลาด้วย ไอ้วัวนี่รู้สึกว่าจะเห็นบ่อย Kamen Rider Zero One นะฮะ อันนี้งานบันเพสโต้ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็โอเคนะ อันนี้ Kamen Rider Horobi อันนี้ นามิสแตมปีด งาน อี เอ็กซ์ คิว นะครับ อันนี้งานครอสนะฮะ Next Style นะฮะ อี วา ศูนย์หก พันสามสิบห้า บาท New Ryujin Maru หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตัวงานจะมีแค่สองฝั่งนะครับ ก็อีกฝั่งนะครับจะเป็นของเอ่อดิมทอยนะ จะมี บาเพสโตแล้วก็งานของทามาชิกันดั้มนะครับ อีกฝั่งจะเป็นของ เค ซี Toy ก็เป็นงานซอยนะครับ ก็เท่าๆที่ดูดูมาก็ เดี๋ยวจะซื้องานของบานเพสโตแล้วกันนะ กันดั้มเนี่ย ก็ต่อกันเยอะแล้วไง ต่อกัน จนชินไปแล้วอ่ะนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรา กลับแล้ว โอเค กลับแล้วครับ โดยสรุปนะฮะ งานเล็กจิ๋งเดียวนะฮะ แล้วก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ ต่อไปหมดแล้วนะครับ ตัว limited ก็ไม่มีอะไรให้ เราได้เลือกมากเท่าไหร่นะครับผม ก็งานจนถึงวันที่ สิบสอง นะครับ ถ้าใครสนใจก็มาดูแล้วกันนะครับ ของลดราคาก็ราคาก็เท่ากับ เอ่อสะพานเหล็กนั่นแหละ แต่ก็ของไม่เยอะนะฮะ ก็คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม